สวัสดีคุณทุกคนครับผมมีร้านเติมเพชรมานำเสนอให้ทุกคนนะบอกเลยว่าร้านนี้คุ้มแบบจัดจ้านนะเฉพาะคนที่เติม Free Fire นะครับลดสูงสุด 30% นะฮะราคาเติมเพชรเนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเติมเพชรแบบคุ้มๆเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปที่นี่ได้เลยฮะและขอย้ำนะครับว่าเฉพาะไลน์เท่านั้นนะและเขายังมีเพจ Facebook อีกต่างหากนะครับก็สามารถมากดติดตามกดไลค์ได้นะฮะบอกเลยนะครับว่าเพจนี้อัปเดตโปรโมชั่นทุกวันนะครับก็สามารถมาดูเครดิตที่เพจได้เลยนะฮะใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้เนี่ยก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะฮะรายละเอียดอื่นเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ เอาละคุณผู้ชมครับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเทคนิคยิง M79 ระยะประชิดนะครับซึ่ง M79 เนี่ยมันจะอยู่ใน AirDrop เท่านั้นนะครับย้ำนะว่าอยู่ใน AirDrop เท่านั้นนะครับถ้าฟาร์มตามแบบต่างๆเนี่ยไม่มีแน่นอนแล้วก็ในวงสีฟ้าก็ไม่มีแน่นอนครับแต่ว่ามีลูกกระสุนนะแต่ว่าไม่มี M79 นะครับเอาละฮะวันนี้เราก็อยู่กับแอป TikTok อีกแล้วนะครับซึ่งผมไปเจอคลิปเรื่องนี้จากช่องนี้นะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยใช้ M79 ยิงระยะประชิดนะครับพร้อมกับใช้ ice wall ด้วยนะฮะ ก็คือว่าเจ้าตัวเนี่ยใช้ M79 ยิงคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็ตามด้วยตั้ง ice wall เพื่อที่จะกัน damage จาก M79 นะฮะแต่ว่าเทคนิคนี้จะไม่ค่อยนิยมกันสักเท่าไหร่ในประเทศไทยนะครับแต่ถ้าคลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไปเนี่ยมันอาจจะมานิยมในประเทศไทยก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็เดาไปงั้นแหละ ก็เขาบอกเลยนะครับว่าเทคนิคนี้ค่อนข้างจะดีแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบ ดูเท่อะไรเงี้ย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเคยใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้นะแต่เป็นแบบค่อนข้างจะแบบคล้ายๆ bug หน่อยนะฮะคลิปต่อไปเนี่ยเป็นของพี่เติ้ลเอียวใหญ่นะครับไปคือเทคนิคสมัยก่อนเนี่ยก็คือการวิ่งชนกำแพงแล้วก็ยิง M79 ทะลุกำแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นกำแพงหรือว่าจะเป็น ice wall ก็ได้เช่นกันนะฮะอันนี้คือสมัยก่อนนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทำไม่ได้แล้วนะครับถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยยังนิยมใช้ M79 ไหมก็ยังถือว่านิยมกันอยู่นะครับแต่ว่าสมัยเนี้ยไม่ค่อยนิยมยิงระยะประชิดกันแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าคลิปนี้มียอดวิวดีหรือว่าคนดูเยอะเนี่ยก็อาจจะกลับมานิยมก็ได้ครับในการยิง M79 ระยะประชิดนะฮะ ประมาณนี้ ใครที่ทันเทคนิค M79 ระยะใกล้สมัยเก่าเนี่ยก็คอมเมนต์กันบอกกันด้วยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ทันเลยเนี่ยก็คอมเมนต์กันบอกด้วยนะครับผมอยากรู้ว่าผู้เล่นสมัยเก่ากับผู้เล่นสมัยใหม่ตอนนี้เนี่ยฝั่งไหนเยอะกันนะครับก่อนที่คุณผู้ชมเนี่ยจะไปทดลองการเล่น M79 ระยะประชิดเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันก็มีข้อดีและข้อเสียตามมาด้วยครับก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยก็ไปเช็คเส้น M79 ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็เส้นสีแดงที่ผมหมายถึงนะครับเรามาดูกันว่าตอนที่เรายิงลูกกระสุน M79 ออกไปเนี่ยมันจะตรงกับเส้นสีแดงหรือเปล่านะฮะมาครับเริ่มยิง slow motion ครับ ปั๊บ ยังถือว่าค่อนข้างจะตรงนะครับเดี๋ยวชมแบบใกล้ๆอีกสักครั้งไง ปั๊บ ค่อนข้างจะตรงเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเส้นสีแดง M79 นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยผมก็จะไปลองนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียกันยังไงนะครับสำหรับการยิง M79 แล้วตั้ง ice wall ตามนะครับผมก็จะลองยิงตั้ง ice wall ดูกันก่อนนะฮะ ยิงระยะประชิดนะ
น้องอีกแล้วพี่น้องอีกแล้วน้องอีกแล้ว
ปั๊บได้อยู่ได้อยู่
ไม่เจ็บว่ะ
ปั๊บ ทัน ฝั่งนี้บ้าง เอ้า
ออยลองออยลองออย
damage ขึ้นได้ไงวะ
ดาวดาว
ปึ๊บเอ้าทำไมมันระเบิดก่อนเนี่ย ทีนี้มาลองนั่งตั้ง ice wall กันบ้างครับ สมมติว่าต้นไม้ตัวนี้เป็นคู่ต่อสู้นะครับ ยิงแล้วก็ตั้ง ice wall ปุ๊บโอเคเฮ้ยนั่งตั้งก็ได้นะถือว่าทันอยู่ ปั๊บปั๊บทันปุ๊บปุ๊บโอเคได้ สุดท้ายครับ ปุ๊บปุ๊บ นั่งตั้ง ice wall ถือว่าได้อยู่นะครับยังถือว่าแบบไม่ได้แย่เลยแหละจริงๆ ปั๊บ ได้อยู่ว่ะได้อยู่ได้อยู่ ถ้าถามว่ามีโอกาสพลาดไหมมันก็มีโอกาสพลาดแน่นอนครับยิงไปปั๊บโอเคได้แต่รอบสองเนี่ยยิงไป ปั๊บพลาดเห็นปะ ปั๊บHP ลดนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณไม่อยากพลาดโง่หรือว่าตายโง่แบบนี้นะครับ คุณแค่เปลี่ยนเกราะ3ให้เป็นเกราะ4ให้ได้แล้วกันนะครับเพราะว่าเกราะ4เนี่ยจะสามารถกันระเบิดได้กัน damage หรือว่ากันอะไรให้มันแบบ damage ลดน้อยลงจะได้ดูหล่อเท่ในเหมือนในคลิปอะไรงี้นะฮะ ก็จะใส่เกราะ4แบบนี้นะครับ ยิงปั๊บ damage ลดแต่ว่าลดน้อยลงนะฮะ ยิงปั๊บ damage ลดแต่ก็ลดน้อยลงนะครับ
อ้าวมันโดนละ
ที่ผมอยู่รอดเนี่ยก็เพราะเกราะ4เท่านั้นนะฮะ โอเคหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่พลาดอย่างคลิปนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เครดิตช่องนะครับสามารถติดตามได้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับฝากติดตามด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับ
ไหนไหนตี้หนูไปไหนหมด นี่นะคะ เรามาเจอเพื่อนเรานะคะ ยังไง
ตอนนี้ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งละ
ว่า
ผมว่าคะแนนเราน่าจะที่สองพี่ตอนนี้นี่
ตอนนี้เรา8 คะแนน
อาตากีใช่
มีตีปะมีไหม ไปเลยนะ
อาตากีใช่ใช่ใช่ บอกเลยเกมนี้
เกมนี้อยู่จนแบบจะแคมป์จนสุดแหละ
ดู จะท้ายวงอ่ะเกมที่ท้ายวงแน่นอนบอกเลย
เพราะว่าเราได้ เราแค่ต้องการแค่คิวเดียวอ่ะจะแคมป์จนที่เหลือที่สองบ้านขวางคอตี้เดียวเลยตี้เดียว
ใช่ไหม
ตี้เดียว
ใช่ไหมเราบ่นอยู่แค่ตี้เดียวเนี่ย
ที่อื่นไม่ตึงเลย ดีนะไอ้คะแนนมันตันแค่4 แต้มงั้นเขาน่าจะได้เยอะไอ้ตี
ผมรู้สึกแปลกๆนะไม่มีโคโน่รู้สึกแบบมันอะไรหายไป
เออ อยากกด มันจังหวะมันผิดอ่ะ
ใช่พี่
มันจับจังหวะไม่ถูก
เสียระบบเลย
คิวหนึ่งมันเป็นกล่อง
มีตัว
น่าจะเกมฆ่า
ข้างล่าง เปิดได้ปะ
พี่อยู่ไหนอ่ะโอ้ไกล
เนี่ยอยู่ที่โล่งแจ้งเลยอ่ะ
เออพี่เปิดได้พี่เปิดเลยเปิดให้มัน เปิดเลย เลยปะ
ผมก็ไม่รู้นะผมไม่เห็นเลยแต่ผมจะอ้อม ผมไปเล่นเสาซ้ายก่อน
สองสามตัวอยู่ต้นเดียวสองสามตัวอยู่ต้นเดียว
น็อกหนึ่ง
เขาสแนปอยู่
รอ
แล้วก็
ดู
พี่น็อกหนึ่งแล้วมันเจ็บมากตัวที่สองอ่ะ
พี่ผม เรือสองพี่เรือสองผมมีล็อกหนึ่งด้วย
พี่โน้ตเข้าเลย หลังต้นไม้
กระตุกเฉย
น็อกเดี๋ยวตัวเดียวอ่ะตรงไอ้วอลแดงแล้ววิ่งยาวแล้วพี่ลงเนินมาละพี่โน้ตขับไปเลยเอาชุบกันเฉย
เฮ้ยเฮ้ยหัว
โอ้โห โดนเลยพี่เหลือตัวเดียว ไว้
เปิดปุ่มให้ดูหน่อยปุ่มอะไรอ่ะ
นั่นไงมันจะหมดแล้วโอเคเหลือแค่เราเผาอ่ะ
ไป
อืม
ตอนเนี้ย
ด้วย หนูชอบสไตล์การแต่งตัวตี้หนูมาก
แต่เราก็ได้สี่ป่ะ
เราครบแล้วเราเอาแค่อันดับอะตอนนี้เราก็ชิลแล้วอะอย่างมากก็ที่สองรีบเข้าบราซิเลียดีกว่าพี่ผมว่ารีบเข้าบราซิเลียดีกว่า โดนดักตรงโล่งๆเล่นไม่ได้แล้วนี่เจอแล้วเจอแล้วเขาเจอเราแล้วพี่
เจอคนเหรอ
ใช่มันอยู่ในโดรนมันอยู่ในโดรน
นึกว่าเจอปืน
ซื้อมาใหม่
นี่เจอแล้วเจอแล้วเขาเจอเราแล้วพี่
เจอคนเหรอ
ใช่มันอยู่ในโดรนมันอยู่ในโดรน
นึกว่าเจอปืน
พี่เฮ้ยพี่โน้ตโรงเรียนก็มีนะ
โอเคโอเค
โอ้ยไม่
จะอ้อมแบบไกลๆเลย พี่ไม่ได้อยู่ในโดน
เจ็บพี่เค้กเจ็บผมยิงหัวไปอยู่ผมโดนสไนล็อกว่า
ตัวไหนตัวไหน
ตัววิ่งในตูดพี่เค้กผมไม่รู้ชื่อเลยแต่พี่ไม่ได้น่าจะกล้ามทองพี่กล้ามทองเกงขาวนะผมโดนสไนล็อกว่า
ไม่โปรจะได้
ตัวประมาณ 300พี่
ดูเวกเตอร์คู่ปะเนี่ย
แต่หนูเล่นไม่เป็นนี่ทำยังไงเรา
โอ้ยเมื่อไหร่
โอ้
สวัสดี
จะออกวะ
เกินเวกเตอร์คู่อะ
พี่สรายุนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้กระสุนใส่ช้าเกิน
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ลงแล้วพี่โน้ตชุบกันอยู่
เมื่อไหร่ไอ้นี่มันจะออก เมื่อไหร่ตัวนี้จะออกวะ
หน้าพี่ อยู่ใกล้พี่แล้วหลังพี่อะ
เห็นแล้ว
บาเลตนะ
โอ้ ยอมใจจริงเลย
ต้องยิงหัวอย่างเดียวอะ
สวัสดีพี่ทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ
บาเลตนะ
เพื่อนหนูโดน
โอ้ ยอมใจ
เจอสเกล
ต้องยิงหัวอย่างเดียวอะ
คนนี้โหดมากอ่ะ
โอ้
คนที่ชื่อว่าเวลี่แซดอ่ะ เก็บคนเดียวหมดเลยอ่ะสวัสดีพี่น้องคนเดิมนะคะสวัสดีครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะอุ๊ย